คนลูกทุ่งชวนคุย
อยู่ด้วยกันครับ ชั่วโมงสุดท้ายแล้วครับ วันนี้ในช่วงเวลา 11:10 น.ครับ และก็สาวสวยคนนี้อยู่ข้างๆผมแล้วครับ สวัสดีต้อนรับหญิงลีศรีจุมพลครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ด็อกกี้นะคะ สวัสดีแฟนๆค่ะ สวัสดีพี่ท็อปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ ไม่ได้เจอกันนานมาก หลายปีดีดักนะฮะ
<laughs>
แต่ก็ติดตามข่าวคราวแล้วก็ติดตามผลงานอยู่เสมอเลยด้วยนะครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
นะเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดว่าไม่เรียกมานั่งนี่ไม่ได้นั่งสัมภาษณ์แล้วนะครับ
หนูจะเต้น <laughs>
โอ้แต่เมากัน เมากันเดียวไม่พอนะครับเมาพี่ท็อปด้วยอีกต่างหาก
พี่ท็อป เดี๋ยวหนูจะสัมภาษณ์พี่ท็อป
สัมภาษณ์เมื่อวันเสาร์เลยกัน
<laughs> ค่ะ
นะเมื่อวันเสาร์นี่เมื่อช่วงต้นรายการนี้ช่วง9โมงก็ยังมาเล่าให้ฟังอยู่เลย ว่าไปชมมาชมเล่นคอนเสิร์ตมานะที่เขาเรียกว่า Dance Arena กันเลยแหละสำหรับเมื่อเสาร์ที่ผ่านมานะครับกับน้องใบเตยใช่ไหมแล้วก็
ค่ะ
featuring เพลงด้วยอะไรด้วยเหมือนกัน
ค่ะ มีค่ะ ซึ่งเป็นคอน
เสียงเข้าที่หรือยังเขาได้ยังแหบอยู่หน่อยนะฮะ แซวเล่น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 
test ค่ะ
แซวเล่นแซวเล่น ซัดไปกี่เพลงครับวันนั้นอะ
ของหญิงนะคะ มีร้องเต็มๆอยู่ประมาณ4เพลงนะคะ แล้วก็มี featuring กับน้องใบเตยเพลงแน่นอกเฮ้เฮ้มันยก
เออเห็นภาพได้เหมือนกัน
ออกหนูก็ฟาดนะหนูก็ชอบเนาะฟาดเต้นแบบเด้งเด้งแต่ก็ของเราก็ไม่สู้original
<laughs>
หรอก
อ่า
แต่ว่าใดๆแล้วเราก็ชอบ
เฮ้ยเราก็ไม่เบาเราก็ไม่เบาอยู่นะฮะเราก็ไม่เบาอยู่เหมือนกันเนี่ยนี่ก็ถ่ายคลิปมาด้วยนะครับแล้วก็มาเนี่ยมาออกที่นี่ด้วยเหมือนกันผมไม่ได้ไป
<laughs> ค่ะ พี่ไปด้วยไหม อื
นะพอดีผมไปทำบุญ
ม <laughs> ก็วันนั้น
<laughs> วันนี้ผมสายบุญ
อันนี้เล่านิดนึงเนาะเนื่องจากว่า
ว่าเราได้เยอะๆก็ได้ค่ะ
หญิงลีเป็นศิลปินลูกทุ่งนะคะ
ครับ
และได้ขึ้นไปร่วมคอนเสิร์ตกับพี่ๆศิลปินแกรมมี่
อืม
และ RS สองฝั่งซึ่งมีศิลปิน
อ่า
คุณภาพย้อนหลังกลับไป
เรียกว่าทั้งประเทศไทยยังไงต้องอยู่สองที่นี้แหละนะฮะ
โอ้ จ้ะใช่แล้วเพลงนะคะ เหมือนพี่ท็อปเล่าเลยเปิดขึ้นมาเพลงไหนไม่ได้นั่งเลยมันเสียดาย
มัน มันแบบมันได้ทุกเพลงอ่ะ
จ้ะแล้วหญิงลีก็ได้เข้าไปอยู่ใน
เป็นแบบว่าโปรแกรมนี้ด้วยเหมือนกัน
การทำงานนั้นด้วยโปรเจกต์นั้นหญิงรู้สึกว่า
โปรเจกต์นี้ด้วยเหมือนกัน
หญิง happy มากและสนุกและหญิงก็เหมือนแฟนเพลงคนหนึ่งอะหญิงก็เต้นพี่ๆเขาร้องเพลงอะไรมาหญิงก็เต้น
<laughs>
อยู่หลังฉากบ้างหลังเวทีบ้างคือนึกในใจว่าฉันคือแฟนเพลงแฟนคลับคนหนึ่งฉันคือ
อ่า แต่ฉันได้มาอยู่บนเวทีเดียวกันกับทุกๆคน
ใช่ โอ้คือหนูคือ
แฟนๆของพี่ๆหนูเป็นแฟนของพี่ๆทุกคน
ก็ใช่เออใช่ค่ะ
แต่วันนี้หนูได้มาร้องเพลงกับพี่ๆทุกคน
แล้ว มันก็จะเป็นสอง part part หนึ่งคือเราเป็นคนโชว์ด้วยเราก็จะ
เออ อ่า
โอเคเราก็คือ
เราก็ต้องเตรียมโชว์ของเราเหมือนกัน
professional คนหนึ่งซึ่งจะถึงเพลงเราแล้วจะถึงเพลงเราแล้ว
อ่า <laughs> เออ
มันก็จะ
มันไล่มาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อย
ใช่ค่ะ มีความตื่นเต้นแต่ว่าใดๆแล้วเราก็ แสดงได้ในจุดที่มันเป็นตัวตนของเรานะคะ
ๆโอ้ออกมาดีเลยผมเห็นคลิปอยู่เดี๋ยวมาออกนี่มาออกที่นี่กันด้วยนางส่งคลิปมาโชว์ด้วยเหมือนกัน
ค่ะ แล้วก็มี พี่น้องประชาชนแฟนๆในนั้นเป็นหมื่น
เต็ม
ร้องเพลงของเราร้องเพลงหญิงลันลาช่วยเสียงดัง
หญิงละลาเห็นอันนี้
ร้องขอใจเธอแลกเบอร์โทรเสียงดังกระหึ่มเลยหญิงก็เลย
อือหือ
เล่าให้พี่น้องที่ฟังทางบ้านฟังอยู่ตอนนี้ว่า
ครับ
มันรู้สึกมีคุณค่านะรู้สึกว่าตัวของเราเนี่ยเวลามันผ่านมาก็ไม่ทำให้ผลงานของเราแล้วก็คุณภาพของเรามันหายไปเพราะว่าใจเรามันรักแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าได้รับโอกาสดีๆที่ได้ไปเรียนรู้ระดับเทพทุกคนเลย
โอ้โห โอ้โหนะไปเจอขั้นเทพทุกคนเลยด้วยนะที่เจอมา
จ้ะมัน เหมือนเราก็ได้ไปเรียนรู้พัฒนาการเหมือนเราก็ได้รู้สึกว่าเราจะต้องพัฒนาการเหมือนพี่ๆเขาอีกนะคะ
ครับนะฮะโอ้โหสุดยอดขอตบมือให้ก่อนสำหรับที่ผ่านมาเมื่อวันเสาร์เลยด้วย
ตบมือให้ตัวเองด้วยนะ
ใช่ครับนะ
<laughs> ทำไมหน้าจอพี่สวยจังเลย
เก่งมากอะไรนะคะ
เนี่ยมีหน้าจอด้วยค่ะทุกคนฟัง
ใช่มีหน้าจอทาง YouTube เข้าไปชมได้ทาง
ทุกคนที่
YouTube ด้วยเช่นกัน
คนที่ฟังทางบ้านหนูหน้าหนูสวยมากกล้องสวยมาก
ตัวจริงก็สวย
<laughs>
โอ้โหนี่ถึงขั้นตกใจทำไมหน้าฉันสวยเลย
วันหน้าที่หญิงมากินก๋วยเตี๋ยวแถวนี้หญิงจะแวะเข้ามาหาที่สถานีนะคะ
เข้ามาได้ยินดีเลยครับนะเราอยู่กันที่นี่ตลอดเลยด้วยนะครับนะมาทานมาอะไรอย่างเงี้ยแถวๆนี้เมื่อก่อนคุณก็อยู่ผมก็อยู่แถวๆบ้านคุณ
<laughs> จ้า ค่ะ
ทั้งเส้นทั้งแถวย่านวัชรพลครับพี่บานห้าเนี่ย
เมื่อก่อนอันนี้เล่าอีกนิดนึงเนาะ
เออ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 
ไปซื้อบ้านตรงนั้นเพราะว่ามันเป็นป่า
เออเออเออเมื่อก่อน อ่า
ชอบ ชอบบ้านมันเป็นป่า
<laughs> ครับ
แล้วก็ทีมงานก็จะเดินแก๊ก
ดูสงบ
ใช่ค่ะเดินแต๊ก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 ไปที่ถนนก็ขึ้นแท็กซี่รถโดยสารได้
ไปทำงานได้
ตอนนี้เริ่มรถติดแล้วจ้าปรากฏว่า
ใช่
ปรากฏว่าประชากรก็เพิ่มขึ้น
ถูกครับตอนนี้เขตนั้นเขาเป็นเขตที่คนเยอะที่สุดในกรุงเทพมหานครไปเรียบร้อยแล้วทั้งแถวแถวบ้านเราทางย่านนู้นนะฮะ
ค่ะ <laughs> กรุงเทพ
เช้าเช้าผมนี่เวลามาจัดรายการนี่ลุ้นทุกวันเลยเหมือนกันฮะ
จ้ะแล้วแฟนๆที่ฟังอยู่ตอนนี้ล่ะคะ
ครับ
เวลาเดินทางเนี่ยค่ะเป็นมีความรู้สึกยังไงกับการที่เราใช้ชีวิตอยู่กรุงเทพ
เออ
หญิงก็ไม่ได้
คุณเป็นยังไงมั่ง
หญิงเวลาหญิงมากรุงเทพหญิงก็จะทำใจเตรียมใจว่าโอเค
เออ
การใช้ชีวิตอยู่บนรถมันจะค่อนข้างเยอะ
เยอะ
เพราะว่าสมมติว่าหญิงอ่ะเป็นคนที่
คุณกลับไปอยู่ที่ไหนนะ
หญิงอยู่บุรีรัมย์หญิงกลับไปอยู่
กลับไปอยู่ที่บุรีรัมย์ผมเห็นแถวฮาวอยู่คุณกลับไปอยู่
บุรีรัมย์ จ้ะหญิงกลับไป
แล้วเวลาคุณไปอยู่กรุงเทพไปพักที่ไหนอ่ะ
หญิงพักที่สายไหมอะค่ะหญิงใช่ค่ะ
อ๋อแถวแถวย่านเดิมตรงนู้นด้วยเหมือนกัน
หญิงซื้อบ้านพักที่สายไหมแล้วก็
อ่า
หญิงทำธุรกิจประกอบการรีสอร์ทหญิงลีสวนน้ำที่อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
น่าเล่นมาก ผมเห็นอยู่ผมติดตามคุณนะทำไปเล่นไปเออ
ขอบคุณมาก ก็เพราะว่าเราก็คิดว่าโอ๊ยแก่เฒ่ามาฉันจะไม่มีงานทำเดี๋ยวเราก็จะ ไม่มีงานร้องเพลงเดี๋ยวเราต้องหางานทำก็ทำรีสอร์ทแล้วก็ทำสวนน้ำแล้วก็ทำที่ร้องเพลงด้วย
โถ <laughs> หลักหลักหลักคือตรงนั้น
<laughs> จ้ะเอาไว้ร้องเพลงค่ะ
หลักๆคือตรงนั้นหาที่ไปร้องเพลง
<laughs> ค่ะค่ะ
<laughs> ผมเห็นสวนน้ำคุณนะโอ้ยลูกเด็กเล็กแดงปิดตรงปิดเทอมกลางวงกลางวันนี่ไปกันเต็มเลยด้วยเหมือนกัน
ก็หญิงมองถึงว่า อนาคตก็คือเรื่อง โลกร้อนมันจะเกิดขึ้นแน่นอน
อ่าทุกวันนี้มันก็เริ่มแล้วครับ
และที่สำคัญก็คือว่าหมู่บ้านของหญิงลีตำบลชุมชนเขตอำเภอและจังหวัดมันเป็น เหมือนทุ่งกุลาร้องไห้มันไม่มี
แถวนั้นมันไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
อะไรท่องเที่ยวไม่มีป่าไม่มีน้ำตกไม่มีทะเลอะไรเราก็ยกทะเลไปให้น้องๆและลูกๆหลานๆที่บ้านค่ะ
โอ้โหน้ำตาจะไหล
นะ
สร้างแลนด์มาร์กเลยนะ
มันดีและภูมิใจมากเพราะว่าน้องๆได้มาเล่นแค่50
เออ
บาท
อ่า
50 บาทนี่ค่าคอเรียนแม่ก็ไม่พอแล้ว
คุณ ผมเลยบอกเลยคุณรู้ไหม <laughs> ฟังแล้วโถ
ค่ะ
คุณรู้ไหมว่าเดี๋ยวนี้สวนน้ำเนี่ยเป็นพันนะ
โอ้ยเขาก็ไม่มีตังค์มาเล่นสิพี่
เออ ก็ใช่เลยแถวนั้นน่ะคุณได้ทำให้แบบว่าคนในพื้นที่เขาได้เล่นลูกเด็กเล็กแดงทั้งหลายแหละครอบครัวเขาได้มาเนี่ย
ลูก จ้า ค่ะ ค่ะ
ไม่รู้จะเรียกว่าแบบว่ายิ่งเขาเรียกว่าอะไรสุขทั้งกายสุขทั้งใจแล้วก็มอบความสุขให้คนอื่นคุณนี่เกิดมาเพื่อมอบความสุขให้คนเลยนะ
ก็ ใช่ใช่ โอ้ยน่ารักจังเลย
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเสียงเพลงเอ่ย
ค่ะค่ะ
หรือโอกาสที่ทำให้เขาได้ร่วมสนุกอะไรแบบนี้เอ่ยเนี่ย
ใช่เพราะว่าหญิงมองว่าอะไรที่หญิงขาดตอนเด็กหญิงทุกข์ยากยากจนน่ะหญิงก็อยากจะให้น้องๆหนูๆที่เขาได้มีโอกาสเข้ามา
อ่าฮะ
ใช้กิจกรรมของแม่หญิงลีที่หญิงทำ
ถามหน่อยว่าสมัยก่อนตอนที่คุณอยู่ตรงบ้านคุณเนี่ยที่อำเภออะไรนะโทษทีฮะ
อำเภอนาโพจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ
อ่าแถวแถวนั้นเมื่อก่อนเขาไม่มีอะไรเลยใช่ไหม
เมื่อก่อนเขาก็เป็นทุ่งนาเฉย
สมัยก็ตอนคุณเด็กๆแล้วคุณนะคุณอยากจะไปเล่นอะไรเนี่ยคุณไม่มีให้เล่นเลยใช่ไหม
ๆก็มีทุ่งนาหนองคลองบึงปกติปลิงกัดตูดอะไรเงี้ยก็มันก็เป็นแบบนั้นธรรมชาติอะค่ะหอยคันกัดตูด <laughs> เอาบ้านนอกเขาบ้าน
ได้แต่โดดลงทุ่งอ่ะ เออ เดี๋ยวใจเย็น อ๋อ
ตั้งใจว่าเขาอะเออ
แถวนั้นเขาเป็นแบบนั้นกันเออแถวนั้นเขาเป็นอย่างนั้นกัน
หอยตูดลายใช่จ้าจ้าจ้า ค่ะ
จนคุณมาสร้างแลนด์มาร์กเนี่ยให้พี่ๆน้องๆให้ลูกๆหลานๆคนเด็กๆอะไรอย่างเงี้ยเขาได้แบบว่าแบบเขาได้คุยได้ด้วยว่าแถวบ้านเขานี่ก็มีดีเหมือนกันนะ
ดีค่ะเพราะว่าเป็นที่รู้จักขึ้นมานะคะจากเพราะว่าอำเภอของเราอำเภอนาโพเราแยกมาจากอำเภอพุทธไธสง
เออนะฮะ ครับ อ๋อแยกมาอีกทีหนึ่งอ่า
ใช่ค่ะเมื่อก่อนเป็นกิ่งอำเภอนาโพแต่ตอนนี้ก็เป็นอำเภอเล็กๆที่
ครับ
ค่อนข้างที่จะอยู่หลืบเลยอ่ะมันติดกับขอน
อืม อำเภอเล็กๆอำเภอสองอำเภอสามเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ เป็นเหมือนสามเหลี่ยมทองคำซีกหนึ่งติดขอนแก่นนะอำเภอหนองสองห้องขอนแก่นซีกหนึ่งติดอำเภอนาเชือกสารคามซีกหนึ่งติดประทายโคราช
อืม ครับ ติด <laughs> ก็เลยไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดีเลยด้วยเหมือนกัน
ใช่ แล้วหนูก็เรียนหมอลำซิ่งมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ
อ๋อตรงนั้นน่ะเรียนกันตรงนั้นแหละ
ใช่เป็นนักร้องอิเล็กโทนมาตั้งแต่เด็กแล้วก็เรียนหนังสือด้วยเพราะว่าเออ
เออโหเห็นภาพเลยนะ นักร้องอิเล็กโทรนสมัยนี้จะไม่เข้าใจ <laughs> เข้าใจ
นี่ ค่าตัว150 บาท
แล้วก็อิเล็กโทรนเครื่องหนึ่งแล้วก็คนร้องก็คนหนึ่งแล้วอิเล็กโทรนขึ้นไป
นี่ใช่ค่ะเพราะว่า
ขอเพลงไหนก็ขอเพลงไหนก็บอกขึ้นมาบนเวทีได้เลยนะครับอะไรอย่างเงี้ย
จ้าแมนเลยนะคะแล้วก็พวกเราอ่ะคือได้มีโอกาสไปร้องเพลงกับคุณครูแล้วก็นั่งรถไปหมู่บ้านนู้นหมู่บ้านนี้หมู่บ้านนั้นมันตื่นตาตื่นใจ
ครับ ครับ
ค่ะแล้วก็เลยมีประสบการณ์ในการร้องเพลงมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ
อืม ก็เพราะเวลาที่เรามีงานที่ทางกรุงเทพแล้วก็ค่อยเข้ามากรุงเทพทีหนึ่งแล้วก็มาอยู่ที่บ้านพักของเราก็คือทางสังสายไหมแถวๆทางนู้น
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
นะฮะและ เตรียมการสำหรับเพลงและคอนเสิร์ตเนี่ยครั้งเนี้ยเนี่ยสำหรับเนี่ยซิงเกิลใหม่ล่าสุดเลยเนี่ยเตรียมมาตั้งแต่เมื่อไหร่
มันอยู่คู่กันมาประมาณ1-2 เดือนนะคะเพราะว่า
อืม
ในการเตรียมคอนเสิร์ตเนี่ยเขาก็จะ fix จำกัดเวลามาช่วงเดือนตุลาคม
ถูก อ่าจะต้องบอกก่อนใช
วันซ้อมกี่ครั้ง่ วันถ่ายเล่นจริง run through 1วัน25แล้วก็เล่นจริง26
ครับ
คือทุกอย่างของหญิงอะมันค่อนข้างที่จะจริงจังมากแล้วก็ทีมงานก็กลัวว่าเรื่องเวลา
เพราะคุณอยู่ไกลด้วยใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะหญิงก็เลยไม่ได้กลับรีสอร์ทเดือนหนึ่งเลยค่ะ
โอ้โหอยู่บ้านนี้ทั้งเดือนเลยเหรอ
คิดถึงละ
เออ
แล้วก็แต่ว่าหญิงก็จะแยกแยะว่าโอเคเวลาที่เราไม่ได้อยู่ต่างจังหวัดเราก็ทำงาน
ครับ อืม
ทางวงการบันเทิงเต็มตัวเลยนะคะใช่แต่ว่าหญิงก็อาจจะมีโทรประสานงานทางทีมงานที่น้องๆที่บ้าน
ใส่ให้เต็มไป ประสานงานว่า
ช่วงนี้หน้ากฐินใช่ต้องประสานงานค่ะเพราะว่าบางอย่าง
อ๋อ นี่คุณจะเป็นหัวหน้าชุมชนเพิ่มอีก
คือน้องๆอ่ะเขาเป็นพนักงานด้วยกัน
<laughs> ครับ
ถ้าพี่เป็นพนักงานด้วยกันพี่ไปสั่งพนักงานด้วยกันมันก็จะด่า
อ้าวก็ไม่ฟังอ่า
มันกระด่ากันก็เลยว่าโอเคมีอะไรก็โทรมาบอกพี่แล้วพี่จะโทรไปสั่ง
ใช่ใช่ใช่ ไปบอกเขาอีกทีนึงอ่า
ช่างให้ เออบอกแม่บ้านให้แม่ครัวให้คือบางทีเขาเกรงใจกันที่จะ
อ่ะเกรงใจ
สั่งงานกันนะคะ
อ่า โอ้โหนี่คุณทำหลายอย่างมากเลยด้วยนะฮะถ้าเป็นผู้นำชุมชนแล้วก็ที่นำผู้นำได้ด้วยเอามาถึงซิงเกิลใหม่ล่าสุดของเรากันนะฮะแล้วก็หลายๆซิงเกิลคุณก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนแต่งเองด้วย
ค่ะก็ได้โอกาสจากดัมมี่นะคะเพราะว่าหญิงมีผลงานเพลงแรกที่แต่งก็เพลงอะไรจำได้ไหมอัลบั้มแรก
เออ ขอใจเธอแลกเบอร์โทรไม่ใช่บอเออใช่
ที่ บออันนั้นครูบอยเขมราช
เออ
อ่า
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเพราะตอนนั้นนั่นแหละผมคุณมาหาที่ผมเนี่ยแหละคุณมาหา
อ่ามันมีมาคู่กันมันมีมาคู่กันฉันต้องเต้นละอ่ะถ้าหนู
เดี๋ยวเนี่ย
ถ้าพี่คิดไม่ได้อ่ะ
รู้สึกเหมือนผมโดนกดดันอะเหมือนผมโดนสัมภาษณ์อะ
ผู้ชายที่เจ้าชู้ก็เหมือนงูที่มีพิษผู้หญิงดัดจริตมันเป็นเรื่องธรรมชาติ
อ่า
โอ๊ย พี่ล็อกกี้ไม่จำน้องเลย
ไม่ใช่สิใจเย็นลูก
เนี่ย
เออใช่มาถึงตรงนั้น
จำชื่อได้หรือยังว่าชื่อเพลงอะไรอีกเพลงหนึ่ง
จำชื่อเนี่ยชื่อเนี่ยที่นึกไม่ออก
ฉันไม่ใช่ผู้หญิงเจ้าชู้ไม่ใช่ผู้หญิงรัดรู้แต่ฉันเป็นหญิงละลา
รู้แต่ฉันเป็นหญิงลันลานี่เป็นเพลงโชว์ตัวประจำตัวของใครเลยรู้มา
เออ คะของใคร
ของน้องแพนเค้ก
อุ้
จริ
ย
งๆเพลงนี้เป็นเพลงตอนสมัยตอนที่หอใจเธออยู่เสร็จปุ๊บเนี่ยแล้วมาฟังผู้หญิงลันลาครั้งแรกเนี่ยเขาเป็นคนร้องให้ผมฟัง
ดีจังเลย พี่แพนเค้กนะคะ
เออ
น้องแพนเค้กใช่ไหม
น้องแพนเค้กน้อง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 ใช่แล้วแกเขาเป็นน้อง
เป็นน้องหญิงลี ก็ หญิงดีใจนะคะที่พี่ๆศิลปินดารานำบทเพลงของหญิงลีไปร้องมันทำให้เรารู้สึกว่า
เออ
เราดีใจไม่ว่าจะเจอที่ไหนงานวัดงานเวทีหรืองานคอนเสิร์ตผับที่ไหนร้องหญิงก็ดีใจค่ะ
ครับ อืม ใช่นะฮะมาเติมรัก Energy กันหน่อยทำไมถึงต้องเป็นเติมรัก
จ้ะ
Energy กัน
เนื่องจากว่ามันอาจจะอยู่ในสถานการณ์
Energy หนูเหลือล้นอยู่แล้วเลยค่ะหนูก็เลยเติมให้คนอื่นบ้าง
โลกมันร้อน โลกมันร้อน energy คือ
<laughs> ทำไมเอะอะเราต้องกลับไปที่โลกร้อน
พลังงานไงพ่อ
ค่ะค่ะค่ะ
พลังงานเนี่ยคือ energy
ค่ะ
เนี่ย
yeah
yeah
แล้วยังไงคะคุณอยากจะเติมรักให้ทุกคนอย่างนี้เหรอคะเติม energy กับทุกคนเพราะโลกมันร้อนทุกคนไม่มีแรง
ก็ ใช่ไง โลกมันร้อนเราใช้น้ำมันเปลืองเราก็ไปต่อคิวกันเติมน้ำมันในการ
น้ำมัน น้ำมันพืช
น้ำมันรถยนต์ โอ้อารมณ์ดีมากเลย
แย่เล่นแย่เล่น
ตายแล้วม่วนมากเลยเนี่ยอยู่ยาวๆ เนี่ยคือใน MV Music Video เนี่ยนะคะ
MV เฮ้ย MV น่ารักมากเลยด้วยเออ
น่ารักนะคะต้องขอบคุณทาง สังกัดแกรมมี่เลยที่สนับสนุนในการถ่ายทำ MV เป็นเส้นเรื่องหลากหลายหมู่มวล
อ๋อแล้วก็เกิดขึ้นในปั๊มเนี่ยแหละเพราะเหมือนกับเป็นการได้เติมน้ำมันให้กับทุกๆคนเติม
ชน เกิดขึ้นในปั๊ม
energy ให้กับทุกๆคนเลยด้วย
ใช่และที่มาที่ไปของการ แต่งเพลงนี้ขึ้นมานะคะ
ยังไงคะ
จากท่อนฮุก
เออ
ครั้งแรกก็คือได้เฉพาะท่อนฮุกเดียวนะคะตั้งแต่เดือนเมษายนนี้แหละเดือนเมษายนปีนี้
ฮุกเดียวมายังไงก่อน อ่า
ไปต่อคิวเติมน้ำมันเนื่องจากว่าเราก็จะมีภารกิจมีงาน
มีนาเมษา
เมษา
ช่วงหน้าร้อนเลยอ่ะ
คือ จ้ะก็คือจะไปต่อคือเราจะเข้าห้องน้ำแหละเราจะเข้าห้องน้ำคนขับก็จะต่อคิวเพราะว่ามันมี1
ครับ
2 3 4 5 คัน
อ่า
เราก็จะเข้าห้องน้ำมันอยู่ไกลเราก็บอกทำไมไม่พาฉันไปเข้าห้องน้ำก่อนเนี่ย
เพราะมันร้อนนานเหลือเกิน
โอ้ ยอะไรจะมารอนาน
เออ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 
ฉันจะเดินไปก็ทรงผมก้นหอยใหญ่โตมโหฬาร
<laughs> จะเขินเขินเขินหน่อยไม่ใช่เดี๋ยวก้นหอยจะมันร่วงเพราะว่ามันร้อนอยู่
ฉันก็แบบ ฉันก็ไม่ได้ไปเข้าห้องน้ำแล้วค่ะถ่ายรูปไปตั้งแต่ลงรถไปถึง
เออ แล้วฉันปวดอยู่ฉันจะเข้าห้องน้ำอยู่ฉันปวดฉี่อยู่เออ
จ้า เถียงกันไว้เถียงกันมาเราก็เลยบอกว่าหยุดหยุดเถียงกันเราอย่าทะเลาะกันเราต้อง
อ่า อ่า เป็นยังไงแทนคะ
รักกัน
อ่ะ
เนี่ยเห็นไหมรถยนต์เนี่ยยังมาต้องมาเติมน้ำมัน
อ่า
เราก็ต้องเติมรักให้กันอย่าเถียงกัน
โอ้จริงเหรอเป็นมาจากท่อนฮุกนี่เขาเลยเหรอ
ใช่ มันมาจากท่อนฮุกเรื่องราวชีวิตจากการเถียงกันก็เลย
เออแจ๋วอ่ะ
ได้เนื้อร้องว่าก็เลยร้องหยอกกันคืนให้ พวกเรารักกัน
อ่า
รถยนต์ต้องเติมน้ำมันแต่เธอกับฉันก็ต้องเติมรักให้เรามันเติมหัวใจต้องรักกันไว้หมอดูเขาทักเอ
อืม อืม เออ้
ย
แล้วคุณก็ไปต่อเนื้ออื่นๆออกมาเองจากท่อนฮุกนี่เลยเหรอ
จ้า ใช่หญิงก็ได้ท่อนเดียวเว้นไว้ตั้ง1 2 3 เดือน
นั่นเลย
ก็
เดี๋ยว
พอมาถึงเทศกาลจะต้องทำเพลงแล้วก็
อ่า
มันก็มี
ช่วงนี้แหละ high season high season
หลากหลายงานเพลงที่ทางค่ายก็มีเข้ามาให้เลือกซึ่ง
ก็ส่งมาเหมือนกัน
ก็เป็นเพลงเด็กแบบกุ้งกิ้งมาลงตึงติง
อ่า
แบบโอ้โห แบบน่ารักแบบเด็กน้อยมากค่ะ
ก็รู้สึกมันเด็กน้อยไปหน่อย
จ้าหญิงก็เลยบอกว่า หนูก็ อายุมา
พอมาพอสมควรหน่อยนึงเป็นผู้ใหญ่วัยเต็มตัวเป็นผู้ใหญ่วัยเต็มตัวเหมือนกันเหมือนกัน
<laughs> จ้า จ้า ก็เลยแบบว่าขอให้เพลงน่ารักน่ารักเบบี้เนี่ยให้น้องๆร้องนะส่วนของหญิงลีก็มีเพลงเติมรักนำเสนอเข้าไป
ให้น้องๆร้อง ก็เลยคุณก็เลยนำเสนออันนี้เข้าไปได้เหมือนกัน
จ้ะนำเสนอว่ามันเป็นสไตล์หญิงลีนะคะแล้วก็เนื้อเพลงก็ค่อนข้างที่จะโดนใจ
อืม อ่า
มีตั้งไม่มากเพราะต้องจ่ายค่าไฟแต่ฉันมีพลังใจเพราะเติมรักให้กันเติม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 เฮ้รถยนต์ต้องเติมน้ำมันแต่เธอกับฉันก็ต้องเติมรัก
ตึงตึง <laughs> ผมกำลังเพลินเลย
มันก็เป็นเรื่องราวของความรักเปรียบเทียบกับการเติมน้ำมันการเติมรักค่ะ
อ๋อโหแล้ว MV คุณดู fierce มากเลยเนี่ย
เห็นไหมค่าไฟ มันอยู่ใกล้ตัวทุกคนค่ะ
<laughs> ใช่
คำว่าเติมรักถ้าดูสังเกต MV นะคะคือ
เอ้ยเออ
น้องๆหนูๆลูกหลานก็จะมาหอมแก้มคุณยาย
คือมันเหมือนว่าทุกคนน่ะมีปัญหาทุกคนน่ะมีเรื่องในมุมของตัวเองหมดอยู่แล้วแต่ทุกคนก็จะแบบว่ามีสิ่งอื่นๆมาเติมใจให้กันได้
จ้ะ ค่ะค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อย่างเมื่อกี้ที่บอกนะอาม่าเมื่อกี้เจอบิลค่าไฟถ้าจะเป็นลมเลยเหมือนกัน
<laughs>
เออ
หลานมาหอมแก้มยาย
<coughs> พอหลานมาเท่านั้นแหละ
โอ้ยยิ้มเลยเนาะน่ารักจังเลย
อาม่าแรงมาเลยด้วยเหมือนกัน
ค่ะค่ะ
อ๋อก็เหมือนบางทีคนทะเลาะกันด้วยเหมือนกันเออบางทีก็เติมใจให้กันมันก็จะได้มีแรงต่อไป
จ้ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เออมันเกิดจากมุมมองคิดบวกของคุณเลยป่ะอยากหรืออยากให้แบบว่าอยากจะสื่อให้ทุกคนเป็นแบบในมุมอย่างนั้นเลยด้วยเหมือนกัน
ค่ะ ใช่ค่ะอีกอย่างหนึ่งในการเขียนเพลงที่จะให้มันติดหูคนอะมันยากจะให้ดังเพียงแต่บางอย่างเราก็หยิบเอาสิ่งใกล้ตัวนี่แหละมาเหมือนครูบอยเขมราชอ่ะเขียนเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรอะค่ะท่านกำลังเข้าสู่บริการรับฝากข้อความใช่ไหมคะ
อืมใช่ครับ อืม บริการรับฝากอ่าหัวใจเราก็เปลี่ยนเป็นหัวใจไปเออ
อ่ะ ใช่แล้วครูก็มาเขียนคำว่าหัวใจมันใกล้ตัว นะคะซึ่ง
เออ
สิ่งบางอย่างถ้ามันฮิตมันก็ฮิตไปเลย
แต่แบบนี้แหละมันจะทัดใจคนไง
จ้ะ แต่ถ้ามันเงียบมันก็เงียบไปเลยนะคะเพลง
อ่า
เราก็ไม่ต้องไปคิดมากเรามีหน้าที่ทำเพลงเราก็ทำให้มันสมบูรณ์ในหัวใจเราซึ่งหญิงลีชอบเพลงนี้มากแล้วก็รักมากแล้วก็ดนตรีเต้นสนุกมากมันม่วนหลายดนตรีแนวแดนซ์นะจ๊ะเพลงนี้
เออ ใช่ผมได้ฟังได้แนะนำไปในช่วงของคนลูกทุ่ง
ฉีก จ้ะ
Sound Check แล้วเลยด้วยเหมือนกันครับ
ฉีกออกมาจากสายลายมือของอาจารย์สวัสดิ์สารคามหนึ่งเพลงขอ
ขอหน่อย
เว้นวรรค ขอเว้นวรรคกับครูสวัสดิ์สารคามก่อนเพราะว่า คาเฟอีนก็ครูสวัสดิ์สารคามนะท่านก็ทำให้หญิงลีดังมา
อ่า ครับ
เพลงหญิงละลาก็ครูสวัสดิ์สารคามนะคะดนตรีเพลงขอใจเธอแลกเบอร์โทรครูสวัสดิ์สารคามรอสายคนโสดครูสวัสดิ์สารคามและก็เพลงขาขาวสาวลำซิ่ง
หญิงลาโอ้มันดังอืม อืม อ่า อ่า
และมากมายเป็นมากกว่า50เพลง
อ่า
เพลงนี้ก็เลยขอแนวแบบแดนซ์แดนไปหาทางฝั่งดีเจหมานหนองคาย
ในยุคแบบนี้นะเราก็แบบว่าเราก็ทำเพลงในสไตล์ที่เราอยากจะนำเสนอแล้วก็นำเสนอแบบดนตรีใหม่ๆบ้าง
ค่ะ จ้ะ ใช่เดี๋ยวเพลงหน้าหนูก็โดดไปหาครูสวัสดิ์อีก
กลับไปหาอาจารย์สวัสดิ์อยู่ดีอาจจะครูไม่ต้องกันหนูเดี๋ยวหนูก็ไปไปมาๆอย่างนี้แหละค่ะ
<laughs> จ้ะ เพราะว่าครูก็คิวแน่นมากศิลปินก็ต่อค่ะคิวทำให้กับครูแน่นมากค่ะ
เออ ต่อคิวทำดนตรีคุณนี่ไม่รู้จะหนักโอ้โหจะแน่นยังไงแล้วเลยด้วยนะฮะ
จ้ะ โอ้ ค่ะ
เออแต่ผมชอบอย่างหนึ่งเลยด้วยนะในทัศนคติของคุณเลยอะตั้งแต่ กลับไปทำที่บ้านอะยันเพลงอะผมรู้สึกว่าคุณเป็นคนที่แบบอยากมอบความสุขอยากมอบพลังใจอยากมอบ energy ให้กับใครๆไม่ว่าจะเป็นแฟนแฟนแฟนเพลงเอ่ยหรือคนที่ได้ฟังเอ่ยหรือคนที่ได้รู้จักกับสัมผัสตัวของคุณเอ่ยเลยด้วยเนี่ยตั้งใจหรือว่าไม่หรอกมันแบบมันเป็นธรรมชาติของเราเองเลยด้วยอย่างเงี้ย
ค่ะ มันเป็น energy ในหัวใจมันเป็นจิต
อือฮึ
บริสุทธิ์ของหญิงลี
ทั้งที่ตัวเราเองบางทีเอาผมบอกตรงเพราะผมมาติดตามอยู่ด้วยเลยนะเพราะผมรู้สึกว่าในช่วงเวลาตอนที่เราได้ทำงานโดยที่ผมทำอยู่ตอนนั้นเนี่ยคุณก็เริ่มโอ้โหมันเริ่มเป็นหญิงลีมันเหมือนได้เติบโตมาด้วยกันเลยด้วยเหมือนกันเราก็เลยติดตามเลยด้วยจริงๆคุณเองเนี่ยชีวิตก็มีในเรื่องราวของโอ้โหมันก็มีอุปสรรคปัญหามากมายเลยด้วยเหมือนกัน
ค่ะ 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 <laughs> มากๆเลยค่ะ
แต่คุณก็ยังมีเรื่องราวดีๆที่อยากจะให้คนอื่นด้วยเหมือนกันเฮ้ยผมชอบนะผมรู้สึกว่าเออมันดีจังเลยอ่ะ
มันหนูจะบอกยังไงดีหนูไม่สามารถที่จะเอาเงิน5,000
อืม
10,000ไปให้ใครในมือใส่มือให้เขาแต่หญิงเอาเงินที่
อืม ไปแจกคนได้ทุกคนในโลกนี้เออ
จ้าจ้าถ้างั้นหญิงก็หมดเงินไปเลย
เออตาย <laughs> ฉันก็แย่ด้วยเหมือนกัน
เออ อ้าว หญิงก็เลยเอาเงินที่หญิงได้อะ
อ่าฮะ
จากประชาชนเนี่ย
ครับ
มาสร้างสิ่งที่มีประโยชน์แล้วก็กลับคืนสู่ประชาชนโดยเฉพาะบ้านเกิดของหญิงเพราะว่าบ้านเกิดหญิงเป็นชุมชนที่ค่อนข้างถือว่ายากจนแหละ
อืม ถือว่าแรงแค้นนะเนาะ
เนาะแล้งแค้นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าหญิงก็คิดว่าหญิงอยากกลับไปอยู่กับครอบครัวที่บ้าน
พอถึงจุดหนึ่งเนาะ
จ้าจ้า
ครับ
สำหรับความโด่งดังของศิลปินเนี่ยทุกคนต้องการโด่งดัง
ครับ
ศิลปินทุกคน
โด่งดังมีชื่อเสียงหาเงินได้อะไรอย่างนี้
ใช่ ใช่ หญิงลีก็ต้องการโด่งดังเพื่อที่จะหาเงินเพื่อที่จะมีคอนเสิร์ตแล้วหญิงลีก็ ไม่รู้ฟลุกหรือดวงดีหรือว่าโชคดีหรือว่าความพยายามสำเร็จใดๆหญิงก็เชื่อมเป็นดวงด้วยแหละ
ครับ
แล้วก็พอเราโด่งดังมาก็เลยขวนขวายเก็บเงินให้มากแล้วก็กะว่าวันหนึ่งคนเรามันก็ต้องมีวันขึ้นและมีวันลงนะคะหญิงก็คิดอย่างนั้น
มีฝีมือด้วยนะอืม อือฮึ ครับ ครับ ไม่เคยประมาทกับชีวิตตัวเองด้วย
ใช่ค่ะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่หญิงระวังมากก็คือการเดินทางนะคะ
อืม
แล้วพอหญิงมีเงินมี อาชีพหรือว่าการงานที่มั่นคงหญิงก็กลับไปอยู่ตรงนั้นเพราะว่าเดี๋ยวแก่เฒ่ามาเราก็จะไปอยู่ตรงนั้นแต่ว่าหญิงก็ยังรักในเสียงเพลงนะคะ
อ่าฮะ อือฮึ อยู่ดี <laughs> ยังไม่ทิ้งเหมือนกันอีก
แล้วมันก็เลยแบบเป็นอะไรที่แบบ จริงจังทั้งการเนี่ยได้สัมผัสกับคุณ5 นาที10 นาทีหญิงก็จะเต็มที่กับคุณ
ครับ
พี่ล็อกกี้เต็มที่กับสื่อคนฟังทางบ้านหลับตาฟังหญิงก็จะสัมผัสได้ถึง
ครับ
จิตวิญญาณของหญิงที่ส่งและถ่ายทอดออกไปว่าโอเคหญิงมุ่งมั่น
เออ เนี่ยใช่เนี่ยในช่วงเวลาที่ผมนั่งอยู่กับคุณเนี่ยเออผมรู้สึกได้เลยว่าคุณแบบถ่ายทอดพลังอะเหมือนเพลงเลยด้วยเอาพูดจริงเพลงนี้จริงๆมาจากคุณเลยนะตอนแรกผมก็แบบว่าเห็นเพลงมาผมไม่ยังแบบว่าอ่ะอ๋อเป็นก็คือมันก็คือซิงเกิลใหม่แค่นั้นเองแต่วันนี้พอผมเนี่ยนะมันคือการที่จะเติมพลังจากเขานั่นแหละให้กับคนอื่นๆด้วยเหมือนกัน
ใช่จ้ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ
คุณทำตัวเป็นปั๊มน้ำมันอะไรอย่างเงี้ยนะ
<laughs> เอ้าก็หนูก็ต้องการความรักไงก็หนูต้องการความรักหนูก็ขอความรักจากคนนู้นคนนี้จากทีมงานจากครอบครัวจากกำลังใจจากแฟนๆและหญิงก็ต้องมอบความรักให้กับทุกๆคนเช่นเดียวกันเพราะว่ามันมีประโยชน์มากๆค่ะ
อ่า ครับผมนะฮะและนี่ก็คือความรักนะครับจากหญิงลีศรีจุมพลนะฮะที่มอบให้กับทุกๆคนและก็หวังว่าทุกๆคนนะครับนะจะมอบความรักและก็เติมรักกลับมาให้กับผู้หญิงคนนี้ด้วยเหมือนกัน
ใช่ค่ะมีตังค์เติมน้ำมันไหมคะ
นะฮะเพราะ ค่ะน้ำมันนะคะ
<laughs>
<laughs> พูดถึงน้ำมันนะคะ
เอาหนูเลี้ยงกาแฟนะพี่แต่ว่าพี่เติมน้ำมันเองหนูเลี้ยงกาแฟ <laughs> ตอนแรกบอกว่าหรือว่าฉันจะเลี้ยงน้ำมันเขาวะโอ้ยมันเต็มถังมันต้อง2,000แน่ๆเลยเอาหนูเลี้ยงกาแฟก็แล้วกัน
เออ ครับผม ค่ะ ยินดีค่ะ รู้อีกว่า รู้อีกว่าถังใหญ่
ตอนแรกว่าจะพูดแล้วเกือบหลุดปากแล้วเอาเลี้ยงกาแฟแทน
เออ เอออันนี้แก้วเล็กลงมาหน่อยนะ
<laughs>
แก้วไม่ถึงเลยด้วยนะครับฝากถึงช่องทางนะฮะการติดตามต่างๆรวมทั้งติดตามเพลงเติมรัก Energy Single ใหม่ล่าสุดจากหญิงลีศรีจุมพลให้กับคุณผู้ฟังชาวด้อมคนลูกทุ่ง FM 103หน่อยสิคะ
ค่ะต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับแฟนๆที่รับฟังนะคะทั้งตอนนี้และชม Facebook ย้อนหลัง
ชมกันอยู่ด้วยทาง YouTube ของเราด้วยเหมือนกันแล้วก็มีทาง Facebook ด้วยเหมือนกันนะฮะฝากเลยว่า
จ้ะ ฝากเลย ฝากเข้าชมเพลงเต็มที่ช่อง YouTube Grammy Gold Official นะคะ
เปิดได้แล้วเข้าไปดูได้แล้ว
ใช่เลย
MV น่ารักมากดูแล้วมีพลัง
จ้ะมันเป็นเพลงเต้นเต้นอาราบิกหน้าห้างไหนก็ได้
นะฮะ หน้าห้างตอนเย็นๆ
หน้าห้างสรรพสินค้าหรือว่า
เพลงครับทุกเพลงของคุณเนี่ยจะเป็นเพลงเต้นหน้าห้างแอโรบิกเลยนะ
เต้น ก็หญิงอ่ะเคยอยากจะร้องเพลงช้าเคยอยากจะร้องเพลงแนวหมอลำแบบไปป่าไปเขาลำเนาไพร
เพราะเรามาจากอย่างนั้นมา
แต่ว่าทางค่ายก็บอกว่าเธอดังมากับเพลงขอเจอเธอแลกเบอร์โทรหญิงลันลาลูกทุ่งภาคกลาง
ใช่ ครับ
หญิงลีก็ต้องเป็นแบบเดิมวะหญิงก็เลยอ้า
<laughs> คนจะคาดหวังที่จะเจอเราแบบนี้
วเอา จ้าหญิงก็ทำตามทางค่ายให้ทำก็ได้
อืม ครับ นะฮะ
นะคะเพราะฉะนั้นแล้วให้ทุกคนเนี่ยเข้าไปเต้น
มัน
challenge TikTok หญิงลีได้เลยนะคะตามหญิงลีที่ช่องหญิงลีคาฟีน
อ่า
TikTok นะคะ
เพลงนี้มีท่าไหม
มีท่าค่ะ
ยังไงอะเอาหน่อยไหมเอาเดี๋ยวด้วย
ก็จับพวงมาลัย
อ่า
แล้วก็ โอ๊ยเราสอนท่าเต้นกันทางอากาศได้ไหมคะ
ทางอากาศนะ
ถ้าใครดูภาพก็เห็นภาพ
<laughs> เขาดูภาพอยู่เขาดู YouTube อยู่
ถ้าใครดูภาพ ถ้าใครดูภาพเห็นภาพถ้าใครไม่ได้ดูภาพเดี๋ยวหญิงจะเล่าให้ฟังหลับตาฟัง
อ่า
ยืนด้วยยืนด้วย
อ่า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 
รถยนต์จับพวงมาลัย รถยนต์จับพวงมาลัยก็
ค่ะ
เอามือลงไปตรงขาฝั่งซ้ายนะคะมือซ้ายแล้วก็กระชากมือขวาขึ้นมาจึกชึกเชือกอย่างนี้รถยนต์ต้องเติมน้ำมันแต่เธอกับฉันตบขา
ข้างซ้าย อ่าฮะ อ่าฮะ
สับขาสับขาวาดรูปหัวใจบนหัวนี
เออ่
เอาใหม่นะคะ รถยนต์ต้องเติมน้ำมันแต่เธอกับฉันก็ต้องเติมรัก
อืม มี ได้ตอนจบเลย
แล้วก็มีท่อนที่แบบว่ามันโจโจคือเติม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 เฮ้เติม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 ตบตูดไปเลยตบไปเลยแล้วก็ทำ
<laughs> อะไรอีกคะ ท่อนไหนคะ เออ เออ
love love รักรักรัก
เติมรักให้ทุกคนไปเลยด้วยเหมือนกัน
เติมรักค่ะ
นะฮะโอ้ยกว่าจะรอดมาได้ไม่น่าถามเลยกู
Energy แปลว่า Energy แปลว่า
อ่ะ พลังงาน
พลังงานค่าไฟ
ใช่จ้ะเออ
เราประหยัดค่าไฟแต่เราไม่ต้องประหยัดหัวใจมอบเติมให้กันเลยค่ะ
ใช่เลยค่ะ <laughs> เอาละค่ะและนี่คือหญิงลีศรีจุมพลครับที่วันนี้มาพูดคุยกับพวกเราชาวด้อมคนลูกทุ่ง FM 103 กันวันนี้ปกติเราก็จะนั่งคุยแต่วันนี้เราตอนลาเราจะยืนลากันไปเลยด้วยนะฮะ
ยืนเต้น ใช่ เราเต้นกันดีไหม
ดีครับได้เพราะว่าเดี๋ยวเราจะเปิดนี่แหละครับนะเติมรัก Energy นะฮะในการส่งหญิงลีศรีจุมพลในวันนี้เลยด้วย
ใช่แล้วก็เชิญเจอกันที่หน้าเวทีคอนเสิร์ตนะคะสนุกสนานดนตรีสดเต้นมันแซ่บๆหลากหลายงานเพลงค่ะทุกคน
ใช่ครับ ใช่ครับวันนี้ขอบคุณมากเลยนะครับที่ให้เกียรติมานั่งคุยกันวันหน้ามีซิงเกิลใหม่ก็มาอีกด้วยเช่นกันเลยนะจ๊ะ
จริงๆนะคะแล้วถ้า
มาไหนไม่มีอะไรมาเดินเที่ยวก็ได้เลยนะคะเออ
หนูมาเดินเที่ยวหนูจะแวะมาทักทายเคาะกระจกเรียกก๊อกก๊อกก๊อก
เชิญเลยค่ะมาเลยค่ะเนี่ยคนนี้อยู่ตลอดเลยค่ะ <laughs> ผมจะเดินไปไหนคนนี้อยู่ต่อเลยด้วยนะคะ เอานะวันนี้นะครับต้องขอบคุณหญิงลีศรีจุมพลด้วยนะครับติดตามได้ในทุกๆช่องทางของหญิงลี
ใช่ค่ะทาง Facebook ได้ด้วยนะคะเดี๋ยวหญิงจะไปใส่ชุดว่ายน้ำเต้นบิกินี่แล้วยันเติมน้ำมันเติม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 นั่นแหละมีแต่คนรอคอย
นะครับ นั่นแหละค่ะด้วยคนรอคอยจริงด้วย
คนรอคอยด่าไหมบางคนก็ด่าบางคนก็ชม
รอช มรอชมแหมคนสวยๆคนงามๆเนอะเอาลากันไปด้วยเติมรัก Energy หญิงลีศรีจุมพลครับวันนี้ขอบคุณมากเลยด้วยครับที่มาคุยกันนะคะ
ขอบคุณพี่ป๊อปปี้นะคะขอบคุณพี่ท็อปนะคะขอบคุณแฟนๆรายการทุกคนเลยค่ะ รักทุกคนเลยนะคะรักมากๆเลย
คนลูกทุ่งชวนคุย